ผมเอาตัวตรงที่ผสมได้นะเอามาพี่ผมไม่ได้เอาเธอ
น้องบางทีน้องส้มกันนะ น้องส้มก็ตัว
ผมใส่รวมรวมโฟกับเมียไล่วันเลยนะ
เอามาเคียงเลยดิ เอาเอามามาเคียง เคียงกันได้มั้ยเลย
เออพี่ตาบอกว่าของพี่ตา
ใช่
เจ็บวัวเลยครับประตู
มาลูกน้ำมันนี่นะ
ไม่รู้ง่าย
ฮะ
เพื่อนไม่กินดีวะนี่
มากินเดียว
ไม่รู้ง่าย
ถ่ายคลิปก่อนนะใจเย็นนะ
รถ
นี่
รถ รถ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 
ไม่ไกลแล้ว
นี่ทุกคน นี่ สวยตอนนี้
ห้ามอยู่ดูด้านนี้ สู้กัน
เคยลงเพียง
รถ
พี่ร้อย ลองดูว่านี่
นี่
ต่างปีอะไรมันลอง ทุกปี
ทุกวัน